สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเย็นๆครับ วันนี้ออกมา พาชมบรรยากาศข้างนอกครับผมขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวนิดนึงครับผมบรรยากาศดีๆครับผมตอนเย็นก็ ท้องฟ้าก็กำลังสวยครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศครับผม ไปครับอาจจะมีเสียงรถนิดนึงครับผมเพราะว่า ขับรถเนาะมีเสียงลมเสียงอะไรนะครับ ครับขับมอเตอร์ไซค์เนาะ พาชมครับอาจจะได้พากย์เสียงใส่หรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ ก็ พาขับรถไปเรื่อยๆครับบรรยากาศรอบข้างเนาะว่า ว่าจะไป นี่นิดนึงครับผม เดี๋ยวหาคุณพ่อแกนิดนึงครับผมไม่ได้ออกมาหานานแล้วครับ เป็นปีแล้วครับ เอ๊ะทำไมกล้องมัวๆเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเช็คกล้องนิดนึงครับ อ่าโอเคครับผมไปต่อครับบรรยากาศเอ่อเส้นทางตรงนี้ก็คือลัดกลางทุ่งครับผมเป็นทางเข้าทุ่งเนาะแต่ก็ทำดีครับผมก็เท หินเทลูกรังแล้วครับ ก็จะไปโผล่ที่ เอ่ออ่างเก็บน้ำลาดลีแล้วนะครับผมไปหาไปนิดนึงไปหาน้องหาหลานนิดนึง ต่อครับก็เดินทางไปเลยครับ บรรยากาศตอนเย็นๆครับผมพระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับผม ตะเวนลับแลง อยู่ประมาณนี้ครับผมเนาะ บรรยากาศไปอาจจะมีเสียงรถเขานิดนึง แล้วก็ ภาพอาจจะสั้นนิดนึงครับผมว่าจับมอเตอร์ไซค์เนาะ แต่มือจับครับผม ตรงนี้ก็ต้องมา ห้องนะครับ ห้องเก็บน้ำครับตอนนี้มันก็ ทำความสะอาดดีครับแต่ก่อนผักตบเต็มเลยครับตอนนี้ก็เป็นคลองน้ำกว้าง มีรถนี้ครับ เจอช่างเคยรู้จักครับเขาน่าจะจำเราไม่ได้แต่เราจำเขาได้ ครับเราไปต่อ ก็มีคนสัญจรเที่ยวทางมันไงครับทางก็กว้างครับผมทางแบบ แต่ยังไม่ได้ ลาดยางเนาะไม่ได้เทคอนกรีตก็เป็นทางเข้านาเข้าก็คือลัดหมู่บ้านต่อหมู่บ้านครับผมแต่ก็โอเคครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับแต่ก่อนมาเนี่ย ถ้าหน้าฝนไม่ต้องวิ่งเลยครับรถยนต์เนี่ยติดเลยกระบงกระบะนี่ไปไม่ได้เพราะว่าดินเป็นดินเป็นดินเหนียวเนาะดินหน้าดินแถวๆนี้ แต่คลองน้ำสวยครับผมมีต้นตาลคู่ตรงนี้มาอีกนิดนึงก็ถึงครับถึงบ้าน บ้านคู่เขยบ้านน้องเนาะน้องน้องแฟนแล้วก็หลาน เดี๋ยวพาดูครับบรรยากาศ วันนี้ก็ตั้งใจออกมาครับผมตอนแรกว่าจะไป ไปไหนล่ะ ไปดูที่เกาะไปดูหาไอ้เสือก็เลยเออไอ้เสือมันเนี่ยโตแล้วครับตั้งแต่เป็นปีแล้วล่ะเหลือมันไม่อยู่แล้วอาจจะจำเราไม่ได้เนาะตั้งแต่ทำคลิปแรกๆครับ น้องเสือที่พา เอ่อที่พาลูกสาวตัวเล็กพาไปเอา ขนมปังแล้วก็นมข้นหวานมาให้มันกินครับตอนนั้นผอมมากเลยไอ้เสือตอนนั้น ตรงนี้ที่เขาทุ่มทำโคกหนองนากันครับ แต่บ้านนกดาวมา แต่ทำตรงนี้โคกหนองนามันก็โอเคครับผมแต่ว่าผมที่เยอะกว่านี้อีกก็คือแต่พอดีมีถนนตรงนี้กั้นก็คือเป็นเป็นคันกั้นน้ำอย่างดีของคลองแล้วก็ฝั่งตรงนู้นก็ทำกันกั้นน้ำก็เขา อย่างว่าคนมีตังค์เนาะเขาก็ทำไปบ้านพักผ่อนครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ อ้าย ขอจับแป๊บหนึ่งครับแมลงเข้าตา โน่นครับเป็นหมู่บ้านริ้วๆข้างหน้านะก็คือ จะตรงแทงน้ำใหญ่ๆครับแทงประปานั่นก็คือน่าจะบ้านคู่เขยแล้ว เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งครับผมเอาแมลงออกจากตาก่อนครับผม ก็มาถึงแล้วครับถึงบ้านแล้ว ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ทำอะไรอะ มาเที่ยวหา ทำคอนเทนต์ถ่ายคลิปบรรยากาศธรรมชาติหน่อย เนาะ อันนี้มีฮะ ยังยัง ยังเลยครับ นี่กวนนั่น ตัวไหน ไม่ถ่ายงั้นแหละ ก็ส่วนมากจะถ่ายคลิปในบ้านแล้วก็ทำงาน ครับผมตอนนี้ก็อยู่บ้านของผู้เคยเนาะเพชรครับ เคยไปเที่ยวอุบลแล้วครับผมพาไปด้วยกันก็สนิทกันมากครับแต่ไม่ได้ค่อยมาหา ก็นานๆทีมาครับผมก็มาดูน้องด้วยเนาะก็ มาแล้วก็น้องแฟนครับผมก็กำลังจะ ตั้งครรภ์แก่ๆแล้วครับประมาณก็มาถามข่าวถามข่าวครับพอดีมาออกมาถ่ายคลิปให้ ทุกท่านดูครับผม เอฟ ซี ทุกท่านดูเนาะก็ ว่าเป็นยังไงครับก็บ้านก็ติดคลองเหมือนกันครับผมนี่ก็คลอง ก็เลยไปนู่นข้างหลังนั่นก็เป็นอ่าง อ่างน้ำลาดพลีครับผมทางบ้านก็น่าอยู่ครับผม ก็คือบ้านพ่อบ้านแม่ แล้วก็เขาก็อยู่ตรงโน้นครับเป็น ที่ติดไฟนะครับ ประมาณนี้ครับผมก็ให้ดูคร่าวๆครับผมเดี๋ยวนั่งคุยกันสักพักหนึ่งก็เลี้ยงไก่ชนไก่อะไรครับก็ เอฟ ซี ท่านใดสนใจเลี้ยงไก่ชนก็ติดต่อมาได้ครับผมไก่ชนก็สายดีๆทั้งนั้นครับผม คัดสรรมาอย่างดีครับผมแต่ก็คืออย่างว่าครับมันก็ติด เรื่องโควิดมั่งติดเรื่องโน่นนี่นั่นมั่งครับก็มีชนมีปั้มกันบ่อยๆนิดนึงครับผม มีวัวมีอะไรเนาะ ก็ โอเคครับผมเดี๋ยวรับสายน้องโทรมาก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีกันอีกครั้งครับผมก็ ต่อจากเมื่อวานเมื่อวานตอนเย็นก็ไม่ได้ถ่ายกลับมาเลยครับเหงื่อครับเต็มหน้าเลย ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วครับตะวันยังอยู่นู่นเลยครับอาทิตย์อยู่นู่นครับให้ดูแป๊บนึงเนาะ นู่นแหละครับยอดไม้เลย ก็ตอนนี้ก็ ทำข้าวอยู่ครับวันนี้นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็เดินออกมาหามะระ มะระขี้นกลูกเล็กครับผมลูกคำหนึ่งคำหนึ่งครับหกเจ็ดลูกครับ สองสี่หกแปดแปดลูกแปดคำพอดีครับ ก็แล้วก็มีลวกบวบครับบวบหอมซื้อมาจากตลาดวันนู้นนะครับตั้งแต่แกงหน่อไม้นะครับอีพีนู้นแหละ ดูครับเหงื่อไม่เป้งเลยเป็นหน้าครับก็ทำเตาครับผมนึ่งข้าวก็เตาอยู่ข้างล่างเนาะ ร้อนครับร้อนร้อนร้อนมากเลยเนี่ยเมื่อเช้านี้ฝนตกแป๊บๆเมื่อคืนก็ไม่ได้ถ่ายต่อครับอีกทีก็คือนั่งคุยกันแล้วก็กลับมาก็ดึกแล้วแล้วก็ สามทุ่มครับกลับมาเมื่อคืนนั่งคุยกันนู่นนี่นั่นสาระทุกข์สุขดิบกันก็ไม่ไปเจอกันเกือบสองปีครับผม ก็อยู่ใกล้กันนะครับผมก็เลยวิ่งหาให้ดูเนาะไม่รู้ว่า เส้นทางไม่รู้จะตัดให้ลงได้หรือเปล่าเพราะว่าดูแล้วมัน ภาพมันสั่นมากครับ อันนี้ก็ย้อนแสงเนาะ เออเอาเอาหมุนหมุนให้รอบ วันนี้ก็ไม่ได้อยู่บ้านนะทั้งวันก็วิ่งตะลันตะลันอยู่ก็ ไปซื้อประกันรถยนต์ครับ ซื้อสองเจ้าสามเจ้า จะเอาสองบวกเหมือนเดิมก็ติดต่อไปแล้วทีนี้เข้าไปผิดร้าน แล้วก็ เขาบอกว่าสองบวกไม่ได้ได้สามธรรมดา สามบวกก็ไม่ได้ก็ว่าจะเอาแล้วเดี๋ยวก็ไปยกเลิกแต่อีกเจ้าหนึ่งก็โทรมาว่าจะเอาสามบวก แล้วทีนี้ดูเบี้ยดูอะไรแล้วมันไม่ใช่ มันเข้าแอปเข้าอะไรมันไม่ได้เพื่อสแกนนิ้วสแกนอะไรโหยุ่งยากมากมายก็เลยตัดทิ้งเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอีกวันหนึ่งครับผม ก็คือวันที่ห้านี้คือประกัน อุบัติเหตุมันหมดแล้วเนาะประกันภัยรถ ก็อยากได้สองบวกเหมือนเดิมครับผม ถึงรถมันจะอาวุโสโอเคแล้วก็อยากได้เหมือนเดิมครับ ดูข้างหลังมะละกอครับดกมากเลยต้นนี้ ของพี่เขาครับข้างบ้านบ้านสีฟ้าข้างหลังครับผมเขาปลูกก็อาศัยมาแป๊บนึงมาถ่ายคลิปก็คือมาหลบแดดครับผม แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ น่าจะเช้าครับไปซื้อประกันสองบวกตอนนี้ของใครไม่รู้ รู้สึกว่าเบี้ยมันจะลดลงนิดนึง เพราะเราไม่เคยได้เคลมได้อะไรเลยครับจะเอาต่อบริษัทเดิมมันก็ เทคโอเวอร์ไปแล้ว มันก็เลยโอ้ลำบากครับ ถ้าไม่ใช่รถป้ายแดงออกมาจากร้านมันก็ลำบากเนาะรถมือสองมือสามมือสี่มือห้ามือเจ็ดสิบ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูทำกับข้าวกันดีกว่าครับผมกำลังย่างแหนมครับทิ้งไว้อยู่ ไปครับเดินไปดูกัน ครับ อันนี้ก็ไม่รู้จะยินเสียงนะใส่ ฟังเนาะ ก็อันนี้พริกครับจะไปตำน้ำพริกพริก อ่าก็มีแค่นี้ครับไอ้นี่ <laughs> เป็นมะเขือตอแหลครับมะเขือเล็กไม่เขาเขาเรียกกันอย่างนั้นนะครับแถวบ้านไม่ไม่ใช่ไอ้ หยาบคายนะครับผมชื่อมันครับลูกนิดเดียวครับลูกแค่นี้ เหลืองแล้วครับไม่ไม่ขืนไม่นี่ครับเป็นลูกธรรมดาครับออกมานิดเดียวมันก็เหลืองก็สุกก็แก่แล้วก็เลย เขาเรียกมะเขือตอแหลกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันได้พันธุ์มาจากที่นี่ครับที่สุพรรณนี่แหละครับ ก็นี่ครับมีพริกมีต้นหอมมีผักชีเนาะแต่รู้สึกจะเก็บไปนิดนึงก็เอาใส่หอมครับก็ก็หอมแดงแล้วก็กระเทียมครับผมตำแล้วก็มีกระปรุงก็ ตำพริกแบบ ข้นๆครับกระปรุงก็แค่มีเกลือชูรสครับผม ถ้าจะใส่น้ำปลาร้าก็ใส่ได้นิดนึงครับก็กินกับข้าวเหนียวครับ ในหม้อนี่ก็คือมี มะระครับบวบหอมแล้วก็มี ผักเงาะบางบางที่แถวบ้านเรียกผักบ้วง บางที่ก็เรียกผักเงาะครับผักเป็นเงาะเหมือนเหมือนตำลึงครับผมเกิดแถวนี้เกิดเยอะครับ งามด้วยไม่โดนยาโดนอะไรก็วิตามินซีสูงครับ อันนี้ก็คือ ใช้ใบตองห่อครับย่างแหนม แหนมก็จะเป็นแหนม แบบนี้ครับผมห่อหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่ครับห้าสิบห้าหรือหกสิบบาทไม่รู้ ก็ซื้อมาย่างไปสองชิ้นเองครับ ก็เหลือไว้ครับผมก็กินกับข้าวเหนียวแล้วก็มี บนบ้านเขาว่าจะทอดปลาเข็มปลาแห้งครับทอดกรอบแล้วก็ มีลาบแซลมอนครับผืนท้องท้องแซลมอนซื้อไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วครับเหลือที่ดึงก็พอดีลาบไปจานหนึ่งครับผม ก็วันนั้นก็มาใส่แกงหน่อไม้เนาะแกงเปิดไปแล้ว สามสี่ชิ้นแล้วก็เลยเออมันเหลือเลยทอดให้ลูกก็บอกมัน มันมันจัดครับมันไอ้นี่ก็เลยเออดัดแปลงให้ วันนี้มันติดตู้ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันพฤหัสแล้วก็น่าจะโละ กับข้าวออกจากตู้ครับพวกหมูพวกอะไรก็ คือเอาไว้นานมันก็ไม่อร่อยครับผมมันเป็นฟิตไปแล้ว มันก็จะประมาณนี้ครับผมกินข้าวเย็นกันเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายทำให้ดูหรือเปล่าเพราะว่า บนบ้านก็มโหรี ปีพาดขึ้นพร้อมเลยครับแล้วแต่ที่แล้วก็เสียงแม่บ้านเย็บผ้าครับจากคลื่นคลื่นคลื่นนี่ก็เดินเครื่องครับ เดินจากผงครับตอนนี้ จากผงหรือจากเก็บไม่รู้ครับแต่ถ้าจากผงจะน่าจะดังกว่านี้อีก ก็จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวก็ถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับผมว่าเดี๋ยวย่างเดี๋ยวมีเอ่อซื้อปลาพวกปลาสร้อยปลา อันนี้ครับปลาไข่มาเดี๋ยวว่าจะ เอามาย่างครับไม่รู้จะย่างได้หรือเปล่าน่าจะ อันนี้ครับย่างเกลือครับเขาขอดเกล็ดมาที่วันนั้นซื้อมาแล้วก็ทำ ทำหมกหม้อหมกอ่อมหมกหม้ออีสานนะครับผม ไปครับเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวให้แหนมสุกก่อนแล้วก็ไฟ ไฟก็น่าจะเติมถ่านอีกสักก้อนสองก้อนครับ ก็เล็กๆเนาะให้แบบไฟ อ่อนๆครับย่างไฟอ่อน ไปดูครับเพราะว่าแช่ฟิตไว้มันแข็งครับแช่น้ำไว้ประมาณชั่วโมงนึงแล้วล่ะน่าจะได้เดี๋ยวไปไปหมักเกลือชูรสนิดนึง เดี๋ยวมาย่างครับผม ครับผมตอนนี้ก็ ได้เวลาตำแจ่วแล้วครับผมตำน้ำพริกแล้วเนาะเอาวางไว้ไหนดี ก็ ให้เบิ่งกันครับให้ชมก่อนก็เกลือกับชูรสครับใส่แล้วครับผมใส่อย่างละนิดๆครับผมก็เกลือเพราะว่าถ้าเกลือเขาไปปรุงอ่ารสชาติอีกเนาะ ตำอย่างก่อนเนาะ อ่าตำพริกก่อนครับผม พริกก็เอาคั่วออกนิดนึงครับผม มันแข็ง อย่างแหนม ยังบ่สุกครับ ใส่สองภาษาได้ครับอันนี้เนาะอีสานเนี่ย ภาคกลางเนี่ยเนาะ ก็สิประมาณนี้ครับผม กะบ่พริกหลายบ่เผ็ดครับผมตำแจ่วลองสูตรนี้เบิ่งเด้อครับเด้อสูตรแบบบ้านๆอีสานบ้านๆเดิมๆครับอาจจะไปทั้งพี่น้องทั้งสปป.ลาวก็น่าจะ ตำคือกันอยู่ อาจจะกินคือกันครับกินง่ายๆครับผม แบบไปโขลกไปปลาเนาะเดี๋ยวโขลกพริกให้ละเอียดก่อนครับ พริกครับข้างในก็มีเกลือกับชูรสครับผมคืออาจจะออก ก็คือถือว่าเข้มในนิดนึงนะครับผม แจ่วเนาะทั้งเผ็ดทั้งเข้มมาล่ะครับผมทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทั้งเข้มนะครับผมจำเบะจำเบะครับ เดี๋ยวก็ต่อไปก็อ่าพอประมาณนะครับเดี๋ยวใส่หอมใส่กระเทียมครับผม อึ๊บ อยู่ไกลในจังหน่อยเด้อพี่น้อง อืมแหนมสุกละมั้งแหนมนี่ ปีนครับปีนอู้ น้ำหยดแล้วครับ ถ้าย่างใส่ใบตองก็คือย่างแห้งครับผมที่น้ำน้ำมันสิบ่มีเนาะคันทอดก็ทอดแห้งคือกันครับแต่ว่าทอดส่วนมากก็เสียดายน้ำมันครับเพราะว่า <coughs> น้ำมันดำเนาะครับทอดแหนมไผว่าทอดแหนมน้ำมันบ่ดำน้ำมันใหม่น้ำมันเก่าก็ดำคือกันครับผมแต่อีกอย่างหนึ่งถ้าน้ำมันเก่ามันก็กินบ่ดีเนาะ สู้ย่างบ่ได้ครับผมย่างเนี่ยสิปลอดสารครับผมไอ้พวกเป็นน้ำมันที่เป็นไขมันเพิ่นสิใส่มาใน เอ่อในแหนมเนาะในเนื้อแหนมถ้าส่งแหนมมาแล้วก็มันก็สิออกมาอย่างนี้ครับ แต่ว่าไหม้แต่ข้างนอกครับผมเดี๋ยวข้างในก็น่าสิโอเคอยู่ เดี๋ยวตำแจ่วแล้วกันครับผมเดี๋ยวจังว่าสิมาเบิ่งกันว่า จะเป็นเยี่ยงไร อ่าหอมลงไปแล้วเอ้า ในขีบในขีบทานนะครับเด้อบ่ได้ขีบกิน <laughs> แต่ก็แต่ก่อนก็ขีบกินครับเลยบ่ล้างเพิ่นครับไว้ขีบทานไว้เก็บในหม้อแม่นาคนะครับ แต่ใส่กระเทียมครับกระเทียมกะกระเทียมย่างมาครับ ส่วนประกอบบ่หลายครับบ่มีเนื้อสัตว์เลยนอกจากว่าคันสิใส่ปลาแดกครับ อ่าที่ ถ้าบ่ติดก็คือเป็นอาหารมังสวิรัติดีๆเลยครับผมแจ่วมังสวิรัติเลย แต่กระเทียมเพิ่นสิโดดแหน่จักหน่อยเนาะ แต่บ่เป็นอาหารเจครับผมอาหารเจต้องบ่มีหอมกระเทียมเนาะ โอ้ผิดพลาดแล้วครับบ่ได้ไอ้ กระเทียมมันโดดครับ อ่าเริ่มได้แล้วเริ่มได้ที่แล้วครับผม แจ่วเฮาบ่มีหยังหลายครับผมตำแจ่วเนาะตำแจ่วเนาะ เดี๋ยวขอตำกระเทียมสักแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวมึงกันครับ ใส่ต้นหอมครับต้นหอมก็ย่างไฟสักให้แบบใบมันลวกครับใบออกกลิ่นหอมเนาะให้น้ำมันเพิ่นออกมาจักหน่อยนึงครับก็หั่นเป็นชิ้นนะครับเดี๋ยวก็ตำใส่กันนะครับเดี๋ยวก็ละเอียดเองบ่ละเอียดก็ กินข้าวเหนียวเนาะตั้งใจก็ใส่เขียวยำอยู่แล้วครับผม <laughs> บ่ว่ากันเนาะครับเนาะโอ้แหนมคือใส่แห้งบางหันเติมถ่านครับผมเมื่อกี้นี้เติมถ่านลงไปนิดนึงเอาของดำใส่ของแดง ก็เลย รู้สึกว่าจะเป็นของดำน้ำกันเบิดแล้วครับผม อ่า เหลือ ผักชีครับ <laughs> ยังไงพี่น้องผักชี ถ้าเอาหักครับผมด่างเลยครับผมจังมาย่างเนาะย่านซ่าย่านเมซ่าเป็นหยังติดอยู่นี่เนาะเดี๋ยวมันจะแหง ผมสิเก็ตแขวครับ ใส่แล้วไปเลยครับผม ต้องห่วงนะครับย่างบ่มีมันครับมะเร็งบ่ถ้ามันเกิดเกิดแต่ทานแหละครับผม อ่าตามกันไปครับ โขกเบิ่มไป ครับผมหน้าตาก็สิออกมาแบบนี้เนาะครับเนาะ โอกาสบ่ละ ก็เดี๋ยวรสชาติก็ยังจืดนิดนึงครับผมออกเผ็ดนิดๆครับผมออกหอมครับเดี๋ยวรสหวานของต้นหอมหัวหอมแล้วก็กระเทียมครับ นี่ครับเดี๋ยวไปเติมน้ำปลาร้าขวดเท่านิดนึงก็โอเคเลยครับกินก็ข้าวเหนียวจำเบะจำเบะเลยครับผม ใจก็อยากใส่ปลาแดกตอนพุ่นละครับมันบ่มีเนาะ มีมันให้ตวงโพดครับเอาแม่มามันตวงโพด ตวงไม้ยังไงเหม็นจัด <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเมนูนี้เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยว แล้วเบิ่งแหนมแล้วก็เดี๋ยวเอาปลามาย่างครับผมปลาก็ลงมาแล้วจะมาเบิ่งกันครับ มาครับแกะแหนมกันครับบัดนี้แกะแหนมครับอันนี้ไว้นี่ก่อนครับแหนมก็ต้องลงมานี่ครับหัวแก๊สก็ โอ้ย เตากับเตาห่างๆพี่ๆครับผมเตา บักลงไปโน่น โอ้ติดกี่เท่าเด้อครับเด้อ อืมเห็นยังไงเนาะ แหนมแหนมนี่เนาะ ไม่เอาแตดประจักคือ เอาครับ เอาครับ ตัวนี้อย่างหนึ่งก็ทำกับข้าวที่ทำเตาถ่านก็คือคนต้องใจเย็นแล้วก็ให้เร็วครับให้เร็วให้ทันไฟแล้วก็ เด็กก็ทำกับข้าวต้องใจเย็น ข้าวจะออกมาอร่อยครับได้กินทานกินโน่นนี่นั่นมาเยอะแยะครับไม่เหมือนแก๊สครับผมคนใจร้อนทำแก๊สเนาะอยากกินหิวเร็วแต่ใจเย็นแต่คือแต่เราต้องทันไฟครับ อ่าฮะ เห็นไหมครับ สวยงามมาก แหนมหมูโอ้ยเอียงมาฝังไว้เนี่ย เดี๋ยวครับเดี๋ยวลงจานให้เบิ่งเนาะ มีกินลงจานครับ วิ่ง อ่า ปานกับอ่าหมูย่อเลยครับเดี๋ยวขอน้ำนิดนึงครับน้ำมันน้ำเงียบน้ำมันเนาะ อืม แซ่บเสยครับ จังไดครับสองด้านเนาะ แหนมสองแผ่นครับบีบบีบเป็นแหนมกลมๆครับบีให้เป็นแบนนิดนึงล่ะแบบอ่านี่มากครับอ่ะเบิ่งอันนี้ผลงานน้ำมันเพิ่นครับ ได้ยุ่งไปในโตครับผมยั่วน้ำลายไปเรื่อยๆครับผมอาจสิบ่ซิมครับผม แต่ก็เอาขึ้นไป ไปฝาชีครอบไปเลยเรียกกันครับผมเดี๋ยวเอาปลามาย่างต่อครับ ครับก็ ปลาย่างครับบ่ฮู้ปลาชนิดใดครับแต่ปลาเป็นปลาไข่ปลาเก็ดครับผมในค่ายพวกปลาขาวสอยปลาขาว ของแข็งทั้งทั้งอีสานครับผมแต่แถวนี้บ่ฮู้กันครับผม เป็นไข่เนาะก็เลยย่างแค่สามตัวครับผมมีอยู่เจ็ดตัว เหมือนกระทำเฮ็ดเฮ็ดอ๋อไปแล้วครับ อยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ กับบางหันขึ้นไปลาบพุ่งแซลมอนครับซื้อไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะเลยลาบให้ลูกในนิดนึง เหลืออยู่สี่ห้าเซนครับผมทอดแล้ว อันนั้นนี่นั่นแล้วครับยังเหลืออยู่ครับซื้อถุงละร้อยครับบ่หูถึงโลบ่ อันนี้ครับผมปลาเนาะ ก็เป็นมันบ่ปลาบ่สดนะครับผมใส่ใส่นั่นใส่นี่มาหลายมื้อแล้วอาทิตย์หนึงแหละครับ ก็ปรุงแค่เกลือกับชูรสครับผมมารอเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ มื้อนั้นอ๋อไปแล้วมันเนื้อมันยุ่ยๆครับผม แต่ว่ากินกับข้าวเหนียวมื้อนี้น่าสิดีขึ้นอยู่ครับ นะครับเนาะจะไปกินน้ำกันครับผม ครับผมก็ <coughs> เสร็จไปกินข้าวเรียบร้อยแล้วครับผมโรงพยาบาลที่เขาครับผมเอตโลโวยวายคือเขาครับผม ทั้งเสียงไลฟ์สดนะทั้งเสียงเพลงทั้งเสียงนั่นเสียงนี่ครับ หาลูกที่ร้านกันครับเบื่อเพื่อนครับผม อยู่กับเบื่อครับบ้านตัวเองเนี่ยแท้ต้องมาทนลำพังคนบ้านข้างๆอีก มันก็เลยเนาะ ก็ดีครับก็เลยว่าสิถ่ายกันเก็บข้าวนั่งกินข้าวกับลูกกับ ครอบครัวให้เบิ่งครับมันก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าแล้วครับค่ำแล้วครับผมมืดแล้วครับแต่ว่าแสงในกล้องอาจจะดีนี่นะนิดนึงครับผมก็ เดี๋ยวนะครับก็เสียดายอยู่ครับผมหลายโอกาสแล้วครับว่าสิตั้งใจว่าสิถ่ายให้เบิ่งกินข้าวอุตส่าห์กินก่อน มาบ่จัวกับตอนกินข้าวมาเฮ็ดอาการด่าลูกด่าเมียด่ากัน โอ้ รำคาญครับผม ก็ต้องทนทนเนาะ ลำติดกันอย่างว่าล่ะครับผมมองหยังบ่ได้ แสดงหยังบ่ออกบ่ได้ครับผม บ้านเจ้าของแท้ๆ ก็ครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ เดี๋ยวว่าเนาะพาเบิ่งเส้นทางโน่นนี่นั่นมาอาจจะได้เบิ่งแหน่ครบแหน่เบิ่งแท้ก็เดี๋ยวมาตัดต่อเบิ่งกันครับผมว่ามันสิได้ลงให้ครบเบิดบ่หรือว่าสิตัดออกไปช่วงหนึ่งเนาะ ก็นี่ครับผมขอขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามครับสำหรับค่ำคืนนี้ตอนนี้ครับคืนเมื่อวานกับค่ำคืนนี้สองคืนแล้วเนาะ ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดี มีความสุขครับผมนอนหลับฝันดีครับผมก็ขอบคุณครับที่รับชมมาติดตามครับฝากกดไลค์กด Subscribe ในเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้นะครับผม พ้อกัน อี พี ต่อไปครับผมสวัสดีครับ